นิทานอีสปสอนธรรม เทียบพุทธศาสนสุภาษิตฉบับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ที่มี เรื่องที่หนึ่ง ราชสีห์ ลา และหมาจิ้งจอก ชีวิตบางทีก็มีคราวคับขัน การฝึกฝนตนเองให้มีไหวพริบปฏิภาณไว้บ้าง ก็อาจช่วยแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้คลี่คลายหรือผ่านพ้นไปได้ ราชสีห์ ลา และหมาจิ้งจอก สัตว์สามตัวนี้ได้คบหาสมาคมกัน แล้วชักชวนกันออกไปล่าเหยื่อร่วมกัน โดยมีสัญญาว่าเมื่อได้เหยื่อมาแล้วให้แบ่งกันอย่างยุติธรรม พอล่ากวางได้มาตัวหนึ่ง ราชสีห์ก็บอกให้ลาทำหน้าที่แบ่งสรรปันส่วนกันไป ลาจัดการแบ่งกวางออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แล้วให้ราชสีห์ผู้เป็นหัวหน้ามีสิทธิ์เลือกก่อน ราชสีห์มองดูส่วนแบ่งทั้งสามส่วนแล้ว เกิดความไม่พอใจในวิธีการแบ่งของลา จึงเอาอุ้งตีนตะปบลาตายในทันที จากนั้นก็บอกให้หมาจิ้งจอก เป็นผู้แบ่งกวางโดยกล่าวว่า หวังว่าเจ้าคงจะรู้จักความยุติธรรมดีกว่าไอ้ลาโง่ตัวนี้นะ หมาจิ้งจอกผงกหัวอย่างนอบน้อม แล้วก็แบ่งกวางออกเป็นสองส่วน ชิ้นใหญ่ให้ราชสีห์ ชิ้นเล็กเป็นของตนเอง ราชสีห์เห็นจึงกล่าวอย่างพอใจว่า แกเป็นเพื่อนฉันที่ฉลาดมาก ใครสอนให้แกรู้จักความยุติธรรมดีถึงขนาดนี้หรือ หมาจิ้งจอกตอบว่า ไม่มีใครมาสอนข้าหรอก แต่ชะตากรรมของเจ้าลาโง่ที่เห็นเมื่อตะกี้นี้ สอนให้ข้ารู้วิธีแบ่งกวางอย่างถูกต้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไหวพริบปฏิภาณช่วยให้พ้นภัย